สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอุศนีเทพตาแสง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนบ้านหนองกุงโนนทัน วันนี้หนูจะพาทุกคนไปดูวิธีการจัดการ และลดพลังงานภายในโรงเรียนของเรา ไปดูกันเลย
เปิดหน้าต่างใช้ลมธรรมชาติแทนการใช้แอร์ในวันที่อากาศเย็นสบายค่ะ ปิดไฟทุกครั้งเมื่อไม่มีคนอยู่ในห้อง ควรถอดปลั๊กอุปกรณ์ไฟฟ้าเมื่อไม่ใช้งานแล้ว ปิดแอร์เมื่อไม่ได้ใช้ช่วยประหยัดพลังงาน อุณหภูมิของแอร์ไม่ควรต่ำกว่า ยี่สิบหก องศา ควรใช้เครื่องขนาดเหมาะสมกับห้อง หมั่นทำความสะอาดแผ่นกรอง และแผงระบายความร้อน ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากเบอร์ ห้า
ทั้งหมดนี้คือวิธีการจัดการและลดการใช้พลังงานไฟฟ้าภายในโรงเรียนของเราอีกแบบหนึ่ง ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ขอบคุณค่ะ